ไปครับวันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบ้านกระโดนนะครับ เป็นแลนด์มาร์คใหม่นะครับ จุดขนถ่ายสินค้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับผม นะครับ เป็นแลนด์มาร์คนะครับของจุดขนถ่ายสินค้านะครับ เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ตรงนี้เป็นลาน ตู้สินค้านะครับ ลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ เห็นได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของธุรกิจโลจิสติกส์ของเราเลยนะครับ นี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับรถกำลังยกตู้สินค้าลงจากรถไฟนะครับ นี่นะครับ รถไฟครับ ตอนนี้ลมแรงมากบรรยากาศดีมากครับพี่น้อง นี่นะครับ ฟังจากเสียงวางแล้วน่าจะเป็นตู้สินค้าหนักนะครับ นี่นะครับ เป็นรถไฟนะครับ มาถอดหางไว้นะครับ ตู้สินค้าเยอะแยะมากมายเลยครับ เห็นได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่เลยนะครับสำหรับธุรกิจขนส่งนะครับ ก็ธุรกิจขนส่งก็ได้เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้าจะเป็นทางรถบรรทุกพื้นเรียบนะครับ จะเป็นทางหัวลากเนี่ยครับ ตอนนี้จะใช้งานกันเยอะมากตอบโจทย์นะครับ ในหลาย ๆ ที่นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับรถบรรทุกหัวลากนะครับ สนใจติดต่อผมได้มิสเตอร์ออยนะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับ สำหรับวิ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เห็นไหมครับ รถไฟยังเป็นพื้นเรียบครับ ของเราก็มี พื้นเรียบบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลงตู้กันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศลมเย็นๆครับผม